คิดถึงบรรยากาศ เดี๋ยวครับมาอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ สวัสดีด้วยฮะสยามแบบสยามยิปซีใช่ไหมฮะ นี่เราขึ้นก่อนกำหนดสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตลาดชุมทาง ไม่ใช่ ชุมทางสยามยิปซีนะครับผม ครับครับ ถ้าหันไปทางข้างหลังของเรานะครับผมของตรงนู้นนะฮะจะเห็นว่าคนมุงซื้อเสื้อกันอยู่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราสามารถซื้อได้เพื่อนำเงินทั้งหมดแบบว่า
ไปช่วย
ช่วยบริจาคนะครับ ให้กับพี่หนิงของเรานะครับป่วยเป็นมะเร็งอยู่นะครับ
ครับ
ตัวละ350 บาทนะครับ XXL ไซส์ L ไซส์ XL นะฮะมีหลาย ๆ ไซส์นะครับ สีเขียวสีขาวครับผม ซื้อกันมาได้ครับ ใครไม่ใส่โยนมานี่ผมใส่เองนะฮะซื้อมาหลาย
ไม่ใช่
ๆ ตัวเลยนะครับ
คือจะบอกว่าซื้อเสื้อไปแล้วเนี่ย ได้ลายเซ็นพวกเราไปด้วยนะครับผม
ถามไหมว่าเขาจะเอาไหม
เอาไหมครับผม
เอาไหมฮะ เอานะครับ แต่ดูส่วนมากแล้วป้ายมาริวทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่ทางด้านขวามือ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โห ผมเกือบมองไม่เห็นป้ายโวต <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
วันนี้เป็นริวสิ
ริวสิปกติเป็นริวจิ
ริวสิหนึ่งวัน
ผมแนะนำนะฮะสิริโรจน์ปริญญานันท์ครับผมโบ๊ท AF12 นะครับ เยี่ยมยอดครับ น่ารักที่สุดครับ
ฝั่งมาริวอย่าไปยอมเขาครับผมมาริว AF12 ครับผม
ยอมเถอะยอมผมบ้างเถอะ ไหนบอกว่าช่วยกันไงมาริว ไหนบอกว่าช่วยผมไง
ไม่ใช่ก็งานช่วยไงมาช่วยกันสองคน
อ๋อ
อ่ะ อยากฟังเพลงอะไรกันหรือเปล่า
รีบรับไปได้เลยนะครับ
ครับผมไปยืนครับผมใช่ครับโอเคถูกต้องครับนั่นแหละครับถนัดเลย
ว่ากันอ่ะ มาริวเริ่มเลย
มาขอเพลงแรกก่อนเลยนะครับ
อ้าว อยากได้งานเปล่าบอกตอนแรกผมบอกผมไม่เล่นเพลงนี้แล้วเล่นไปแล้วตอนเช้าบอกไม่เอางานหน่อยเหรอ
อ๋อ อ่า อ่า
บอกอ้าวขาดเอาขาดใจอะครับงั้นผมจัดให้เลยครับ ใครวะใครวะเนี่ย
อันนี้จริงจริงตอนอยู่ที่เมืองทองนะโอ้ยทุกคนถ่ายรูปกันเยอะมาก
ตลอด ผมบอกให้ ผมบอกให้
มีคนหนึ่งเดินผ่าน
มีคนเดินผ่านตอนนี้เราจะขึ้นรถแล้ว
คุยกันเนี่ย
มีเดินหันมาใครวะ
แม่งใครวะเนี่ย
ผมก็บอก AF ครับ เป็นเรื่องธรรมดา
ไปบอกรู้จักน้องรู้จักพี่ดูตั้งแต่รุ่น3
ทุกวันนี้น้องเท่าไหร่แล้ว12น้องไม่รู้ พี่ไม่ได้ดูเลย
พี่เลิกดูตั้งแต่รุ่น3
นี่ก็ไม่ต่างกัน นี่ก็มาจากรุ่น1รุ่น2รุ่น3ทั้งนั้นแหละ
อ่ะ อ๋อจริงเหรอ
เมื่อกี้ผมเห็นพาร์ทพี่ตี ไปขับมาเร็วอะ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรจำได้ไหม
ชื่อไม่อะไรไม่รู้เสื้อสีขาวตามไปหาดใหญ่ด้วย
อ๋อ เนี่ยเอาป้ายบังไงเลยตอนนี้
<laughs> แนะนำเพลงกันเข้ามาแล้วกันนะครับ อยากฟังเพลงอะไรนะครับ
ครับ
อยู่กับเราสองคนนะครับผม
อ่า ครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แหมอาชีพ สองทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มครับ อาชีพเก่ามันกำเริบครับ
อาชีพเก่าใช่ครับใช่
<laughs> มาเรามาเพลงไฟนี่ต้องมีจี
มันเป็น acting พี่โบ๊ท
ผมรับไม่ได้จริงช็อตนี้ <laughs> จริงๆอะไรนะครับ เบนจีกับริวเนี่ยเขาจูบกันหลอกๆถ้าผมเนี่ยอย่ายุผมนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมยิ่งบ้ายออยู่ <laughs> ห้ามท้าคนอย่างผมครับผม
มีคนบอกอยากดูครับ
เอาเถอะครับ ให้ผมพูดเล่นบ้างครับ <laughs> นะเอาโฮมไหม
อ่า ได้ครับได้
เพลงสากลเพลงเดียวที่มาริวเล่นเป็นนะครับ Love Sick คือเพลงนะฮะเดี๋ยวเราจัดหน่อยแล้วกันคิดถึงเพลงนี้มาก แนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่ต้องยืนถือวิดีโอกันเมื่อยๆอย่างเดียวนะครับแนะนำกันเข้ามานะครับอยากฟังพี่เป้าร้องเพลงอยากฟังอะไรก็แนะนำกันเข้ามานะฮะ สุนทราภรณ์เลยเหรอครับ
จริงๆผมอยากให้เขา request ขึ้นมาครับผมว่าอยากฟังเพลงอะไรกัน
ถามหน่อย ถ้าเขา request เล่นได้ทุกเพลง
ลองดูสิครับ
ลองไม่ลองไม่รู้นะฮะอย่างขัดใจเมื่อกี้ผมได้งานแล้วนะครับอย่าลืมงานที่พูดไว้นะครับผมขอบคุณด้วยนะครับอะไรนะฮะ
อะไรนะ
สุดใจ เห็นผมเป็นจีหรือไงครับ ไม่ใช่ครับงั้นมาอยู่ร้องเองนะสุดใจแต่ขอเพลงสนุกสนุกก่อนสนุกก่อนเพลงหนึ่งนะ
ผมไม่ถนัดเพื่อชีวิตนะฮะ สนุกสนุกใช่ไหมครับผม
เนื้อนวลเนื้อน้อง
ไม่ได้เพลงเขา
เอ๊ะ สายบ้า
สายบ้านแพ้
แขก เราต้องบ้านด้วยนะ
ไอจิมันทำแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยว
เอามาแล้วฮะ
อ๋อ ไม่ต้องแล้วมั้งกีตาร์ผม
คุณแม่อยู่ไหนครับคุณแม่โบ๊ทนะฮะ อีก2เพลงงานเลิกแล้วนะครับผม ครับผม
ไปไหนมาเพิ่งมาเหรอ
โอ้โหดูแดดสิเอ้ยดูไฟสิครับผม
อ๋อ
คงต้องหลบสักพักหนึ่ง
ซับเหงื่อ
ครับผม
โอเคข้างบนข้างล่างอาจจะคิดว่าไอ้ตรงนี้สบายเย็นสบายฟังกันสบายดีนะฮะข้างบนนี่นึกว่าพระอาทิตย์ครับเปิด
ใช่ ครับแต่ไม่เป็นไรครับพวกเราก็เต็มใจมอบให้แฟนคลับนะครับ
ใช่ พูดงี้ กูกลับบ้านเลยไหม
เอามึงกลับดิกลับ
เดี๋ยว
เอา
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นห้ามนิดหนึ่งอยากให้ทุกคนทำบุญนะครับเดี๋ยวลงไปเนี่ย เงินนะฮะเราซื้อคนละตัวนะ
ใช่ ก็
ซื้อไปฝากจีป่ะ ฮะ ไม่เหรอ อะไรนะ
ถ้าเกิดว่า
ไม่เขินไม่เขิน
ถ้าพูดขนาดนี้เดี๋ยวโทรหามันก่อน
ไอ้ ไม่เอา เสื้อมีลายเซ็นนะครับผมมูลค่านะฮะจาก350 บาทเซ็นปุ๊บเหลือ200
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
เสร็จปุ๊บต้องมีมูลค่าเพิ่มสิครับมูลค่าทางใจ
ก็คือทำบุญกันได้เพิ่มนะครับไม่จำเป็นต้อง350นะครับผมถือว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันรถไฟนะครับ เห็นรถไฟแล้วคิดถึงอะไรรู้ไหม
ดาว ไม่ ดาวพลูโตเหรอครับ
เพื่อนเอ้ย การเดินทางกันอีกไกล
วันหลังมึงถามกูก่อนกูเล่นได้ไหมมึงร้องขึ้นมาเลย
ได้ ไม่แค่พูดให้ฟังเฉยๆ
โอ้ยถ้า
เราไม่พูดมึงกูมาเร็วอยู่ในบ้านเขาไม่พูดมึงกูไง
แล้วข้างนอกครับ
ข้างนอกก็พูดไปดิ ไม่ใช่ เอาอีกไหมอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะ
ถ้าสมมติ จริงๆถ้าดาวพลูโตเล่นเล่นเพลงเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
เอางี้ดีกว่าผมอยากได้แบบอยากร้องเพลงไปเรื่อยๆนะ แต่แบบช่วยเอาหลักฐานแบบเสื้อสักเสื้อตัวหนึ่งมาแลกกั่บเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า เออใช
ยังไม่มีใครเอาเสื้อมาให้ดูเลยอ่ะ
ใช่ใช่นี่ร่วมทำบุญเลยนะครับเนี่ย
เป็นดาวโดดเด่นทุยไม่เอา
ไม่เอา
ฉันจะไม่ท้อ ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ มีใครซื้อเสื้อหรือยังครับเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับโอ้เต็มเลยเต็มเลย
นี่ แบงค์ของใครนะครับ อ๋อของอาชัดนะครับอาชัชวานใช่ไหมครับ ใบละ500 บาทนะครับผมแบงค์ของอาชัชวานนะครับผม ให้ผมกี่ใบฮะ อ๋อไม่ได้ให้เหรอครับ <laughs> ใบละ500 บาทนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
ธนบัตร
ธนบัตรนะฮะรัฐบาลไทยนะครับ 60 บาทนะครับ
นะฮะ ครับผม ครับ
มูลค่านี้นะฮะคือแบบแบงค์นี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับผมอยู่ในมือเรานี่คือเรียกว่ามีใบเดียว
500 บาทนะครับ ร่วมทำบุญใช่ไหมฮะทำบุญกันได้นะครับ เดี๋ยวลงไปนี่เราลงไปขายเองดีกว่าเราไปยื่นให้เขานะฮะ
อ่า ครับส่วนผมก็มีหน้าที่ คุณลงไปเดี๋ยวผมร้อง
ทำอะไรทำเลยมาเร็วอยากทำอะไรทำเลย คือปกติเนี่ยผมจะเป็นคนเหงื่อแตกใช่ป่ะ
ครับ
นี่คือบอกว่าถอดออกไม่ต้องห่วงหล่อนี่
ไม่ใช่ห่วงหรอกครับคือไหนๆผมมาแล้วผมก็ต้องมอบทั้งความสุขกายสุขใจให้
<laughs> ผมยอมรับนะครับครูเงาะไม่ได้ช่วยกันให้มาริวไม่คีเช่นะครับ มาริวยังคงคีเช่อยู่ดีนะฮะ อ๋อนี่ทำบุญใช่ไหมครับ
อันนี้คือทำบุญใช่ไหมครับอ่าครับผม
อ๋อ นี่ขอบคุณบ้านริวด้วยนะครับ
โอเค ครับ ครับอันนี้
บ้านโบ๊ทตอนนี้เงินไม่มีแล้วนะครับให้พวงมาลัยโบ๊ทไปหมดแล้วครับเมื่อกี้
เมื่อเช้าใช่ไหม
เมื่อเช้าครับ <laughs> เอาเพลงนี้แล้วกัน นั่งถ่ายรูปเมื่อกี้รถไฟผ่านพอดีเลยนะจบพอดีรถไฟเนี่ยเสื้อเรามาซื้อกันได้นะครับ
ครับ จากบ้านมาริวขอเพลงอะไรดีครับ
รอเธอผ่านเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ ผมอยากเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะ
อะไรนะครับ
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนขอคาโป้หน่อย
อ่ะ เขียนใส่กระดาษมาแล้วกันนะครับผมอยากได้เพลงอะไรนะฮะเสียงหน่อย เงียบเลย
อ้าว
อะไรวะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ครับนะ
ขอบคุณนะครับผมช่วยกันนะครับ
นะฮะ คุณป้าคนนี้เป็นใครอ่ะเนี่ย
เอาเรียกงี้งานไม่มีนะ
อุ้ยคุณแม่เดี๋ยวพาไปฉีดโบท็อกซ์ครับผม
เฮ้ย <laughs> งานไม่เข้านะเมื่อกี้ผมเผลอเรียกป้าเป้าไปผมตกใจตัวเองมากเลยฮะ อ๋อพี่สมจิตเหรอครับ
ใช่ครับผม
ตอนแรกนึกว่าจงจอหอ
ไม่ใช่นักมวยไม่ใช่นักมวยฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ครับผม สวัสดีครับ
ผมก็ว่าพี่สมจิตมาด้วยแฮะ
เขาไม่ใช่นักมวยแต่ถ้าเราเข้านี้เบ้าตาเขียวนะครับผม
พูดมากๆเดี๋ยวพี่ก็เตะให้นะฮะ
เตะใครครับ
เตะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่มาเป็นเกียรติแล้ว
ครับผม
ให้ผมอะครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ
แล้วก็
อะไรนะฮะอะไรนะฮะอ๋อทำบุญ
อันนี้ ทำบุญ
ทำบุญ
โอ้โห
ครับผม
รวยนะเนี่ย นับด้วยครับนับด้วยฮะ
อันนี้เงินทำบุญนะครับจากบ้านริวจินะครับผม
อันนี้ก็เงินทำบุญจากบ้านโบ๊ทครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
บอกให้ เรื่องอื่นเราไม่แข่งเรื่องทำบุญเราแข่งกันนะ
ครับผม เราทำบุญด้วยใจครับผม
ครับ ไม่ครับ เสร็จปุ๊บแฟนคลับ
อันนี้เป็นจำนวนเงิน 7,900
พี่เป้า ไม่ต้องบอกของผมนะถ้าผมน้อยกว่า
7,900 เป็นตัวเลขที่มีความ
ฮะ
เอ๊ะของคุณมัน
สำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ79นั่นไม่มีแต่79ครับเมื่อไหร่จะเป็น 9,700 ไม่ได้เหรอครับ97ก็ได้มั้งฮะ
ทำไม 79
โอ้พี่นักข่าวก็เป็นแบบเขาอยู่
เขาสงสัยไง
อ๋อก็
เผื่อมีเคสเผื่อมีเคส
อีกคนหนึ่งคือเบนจิครับผม
อ๋อมันคือ
อะไรนะคะ
เบนจิครับ
เบนจิ
ครับผมก็จะเป็น V7 กับ V9 ครับผม ก็จะเป็นคู่กัน 79 อะไรอย่างเงี้ย
พอดีรุ่นพี่แก่มากไม่ทัน
เป็นเลขสี่
AF แล้วค่ะ
อ๋อ
ขอโทษด้วย
ครับ ครับ
ขอโทษครับ
ครับผม
12,800
โอ้จากแฟนคลับ 12,800
บ้านริวจิยอมเหรอครับ ไม่นี่คือไม่เอาแล้ว
ไม่
เดี๋ยวใครกรี๊ดครับใครกรี๊ดครับอย่าจะดีครับ12,800นะครับผม ยอมไหมฮะ 7,900
ฝั่งนู้นยกแล้วครับผมนะฮะ ยกแล้วครับ
ลุกเลยครับลุกกลับบ้านใช่ไหมฮะ
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
เท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับลดเหลือ 7,000 15,000นะครับผม 15,000
ดีครับเรื่องทำบุญครับเรายอมพอแค่นี้นะฮะ
เมื่อกี้บอกไม่ยอม
เดี๋ยวเราจะประมูลกันไปถึงแสนแล้วพี่เขาต้องนั่งรถไฟกลับบ้านนะครับเพราะเงินไม่มีกลับบ้านกันแล้วนะฮะ
15,000 แล้วนะครับ
ก็ขอบคุณด้วยกันนะฮะ
ครับผมนะครับไงก็ขอบคุณทาง KC Cafe ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ใครก็ที่ผ่านมาผ่านไปก็แวะมานั่งชิวๆที่นี่ได้
ผ่านไปผ่านมาก็ได้นะ
ครับผ่านไปผ่านมาครับผม
โอเคมีอะไรต่อครับมีใครคุยอะไรต่อไหมฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องทั้งสองท่านมอบเลยค่ะ
โอเคครับ
อ๋อมอบเงิน
มอบ
ครับผม
เอาอ๋อเอาไปดิครับไม่ไปก่อนไปก่อนเลย
ครับผมอ่ะ
7,900 เอาก่อนเลย
มอบเงินครับ
เดี๋ยว
ขาดอีก15,000พี่เขารออยู่ใช่ไหม อ่า อ๋อโอเคครับเดี๋ยวให้ทางโบ๊ท ครับ อันนี้ 15,000
บวกไปอีก 15,000 ใช่ไหมครับ
20,000
22,900 ครับผมโอ้ตบมือจริงๆนะฮะ
ครับผม โอเคนี่นะครับได้บุญกันมากมายเลยนะครับผม
นี่ของผมนะครับแค่นี้ก็ได้บุญนะครับเดี๋ยวผมขอออกสักหมื่นได้ไหมฮะตอนนี้ <laughs> ผมรู้อาชีพพี่เขาเลยนะนู่นน่ะพี่ที่เขาทำ 15,000
เขาทำอะไรล่ะครับผม
เขา ไม่เอาไม่มีอะไร <laughs> เขาทำงานดีครับเขาถึงแบบมีเงินใช้แบบว่ามาทำบุญอย่างเงี้ยคือทำบุญเยอะๆอย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยแบบมีเงินใช้ตลอดชาตินะครับ
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องครับผมใช่ นี่มีอะไรต่อไหมครับพวกเรา
จะบอกอยากจะพูดส่งท้ายหน่อย
อ๋อโอเค
อย่าลืมงานนะครับ อย่าลืมงานนะครับ เป็นพยานนะครับโต๊ะหน้า2คนนะครับโบ๊ทอยากได้งานไหมลูกขอขัดใจลูก อย่าลืมนะครับแฟนคลับทวงให้ด้วยนะครับ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ไม่ต้องเขาบอก
อยากได้งานบ้างไง
<laughs> จับไว้เลยขังไว้เลย ช่วงนี้เราก็มีงานมาเรื่อยๆนะ
ครับผมคอยติดตามพวกเราได้เรื่อยๆนะครับทางไหน
ครับ AF12 The Series นะครับผมติดตามพวกเราได้นะ AF Update to Fantasia ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้
ครับผม ส่วนตัวนิดนึงจะเป็นอะไร Facebook
Mario _AF12 ครับผม
ครับผมของโบ๊ทก็เป็นโบ๊ท _a12 ครับ
ใครเลียนแบบใครวะเนี่ย
ฮะ
ใครเลียนแบบใคร
คือมันเป็นนามสกุลเราไงเราใช่ถูกต้องครับ
อ๋อทุกคนต้องใช้งี้นะ โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณซิงเกิลด้วยฮะพูดชื่อวงได้แล้วใช่ป่ะพวกเราครับผม
ครับ
อุ๊ยไม่
เจอ
เขินไม่กล้าพูด
มึงไม่ไปขำตรงนู้นเลย
ไม่ใช่ ฝนตกเมื่อกี้ฝนตกฝนตกอ๋อมันหยดลงมา
หัวเราะแรงไปหน่อยหัวเราะหนักไปหน่อย
โอเคใครมีวิดีโอเมื่อกี้นะครับขอดูด้วยครับ
เจอ ผมซื้อต่อ 5,000 ลบเลย
พวกเราครับ4คนนะฮะเบนจิมาริวพี่แม็กซ์แล้วก็โบนะครับ
ครับผม
The Finalist นะครับเดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมาให้ชมให้ฟังนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่
29 นี้ครับ
ครับเป็นเพลงแนวไหนครับ
ป๊อปร็อกครับผม
ครับป๊อปร็อกก็คือมีเต้นหน่อยได้หน่อยใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่น่ารอดว่ะเต้น หมายถึงว่าต้องเต้นว่ะดูจากแนวเพลงเมื่อวานลองฟังแล้วโห
เต้น ไม่เป็นซะด้วยสินะ
โยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ถามจริงเหอะมี step อื่นนอกจากไอ้ขานี่ไหมวะ
หากินจนตาย
Harlem Shake นะครับผม
ครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
กลับบ้านดีๆนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับมีเงินเหลือยังเงินเหลือทำบุญกันได้นะครับซื้อของพี่ๆเขาได้นะครับนั่งกันอยากย้ายขึ้นแล้วนะครับ
ครับ นะฮะ
เรา <laughs> ขอบคุณครับ
โอเควันนี้ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวส่งต่อให้วงดนตรีดีกว่านะฮะให้เขา
ฟังเรามานานแล้ว
น่าจะเอียนแล้ว โอเค
มีงานหน้าจ้างกันได้ครับผม
ครับผม
ชวนเราพวกเราไปได้ครับสวัสดีครับโบ๊ทกับเบียร์เร็วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครั บ